ครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการดักนะครับ ว่าดักยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะวางแบบนี้นะครับ แกว่งอาหารนิดนึงนะครับ แบบหญ้าประมาณนี้ครับ ผมนั่งตกปลาเล่นๆนะครับ นี่คือผลงานที่ผมได้นะครับเหยื่อนี้ใช้ตกปลาได้ด้วยนะครับ ติดตามนะครับ ดูครับ กุ้งนะครับ กุ้งปลาซิวเข้าเยอะมากครับ เยี่ยม ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งนะครับ ผมไม่มีพูดเล่น ดูครับ เยอะมาก ดูครับ เยี่ยมครับ กุ้งก็เข้าเยอะนะครับปลาซิวก็เข้าเยอะครับ ดูครับ เยอะไหมครับ เป็นครึ่งกิโลนะครับ กุ้งนะครับ กุ้ง อันนี้ทั้งกุ้งทั้งปลานะครับ เยอะมากครับ เยอะไหมครับ เข้าจนที่ดักหักเลยนะครับคิดดู ดูครับ เยอะไหมครับ ปลานี่ไซส์ใหญ่มากนะครับ ไม่ได้ไซส์เล็กนะครับ ประมาณเกือบ4 นิ้วนะครับ เห็นกระรอกไหมครับเนี่ย ปลาเยอะมากครับ ดูครับ โอ้ ไซส์เบอเริ่มเลยครับ ดูไซส์ครับ ปลาแรดครับปลาแรด นู่นครับมาอีกตัวแล้วครับ อันนั้นก็ปลาแรดนะครับดูครับ เจอกันแล้วครับ2 ตัวครับโอ้ตัวนู้นใหญ่ครับ ใหญ่มาก ดูไซส์ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ สวยไหมครับ บรรยากาศดีมากครับ มาเที่ยวกันได้นะครับกระบี่นะครับ ได้น้ำลำไยสักแก้วนะครับเย็นๆอากาศมันร้อนครับมานั่งพักผ่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปทำการดักกุ้งให้ดูนะครับเดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับว่าผมไปดักกุ้งดักปลาที่ไหนครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับว่าผมไปดักกุ้งได้เยอะหรือว่าได้น้อยเดี๋ยวคอยติดตามนะครับสวยไหมครับ ก็คั่วเสร็จแล้วนะครับขอบคุณสำหรับทุกๆออเดอร์มากนะครับที่ไว้ใจในสินค้าของผมนะครับผมบอกให้เลยว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพเนี่ยที่ไหนมีตัวผมบอกให้เลยครับ ได้ชัวร์ 100% ครับผมต้องการให้ทุกๆท่านได้ทดลองเอาไปใช้กันดูนะครับเหยื่อผมดีจริงนะครับ ดีชัวร์ครับ 100% เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองสูตรเหยื่อหอมให้ดูนะครับ รอบนี้ผมจะเอามาลองดักปลาซิวนะครับ ดักกุ้งด้วยครับ แต่ว่าผมจะเน้นปลาซิวมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการดักนะครับ ว่าดักยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือการผูกเหยื่อของผมนะครับ ผูกเหยื่อนี้ใช้เป็นยางวงนะครับ ห้อยไว้แล้วก็ให้ห่างจากพื้นประมาณสัก นิ้วชี้นึงอะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการวางกันนะครับ นี่เป็นพื้นที่นะครับ ที่ผมดักตัวนี้ครับ ประมาณนี้ แต่ผมจะวางน้ำตื้นนะครับ นี่คือวิธีการวางของผมนะครับ ผมจะวางแบบนี้นะครับ อันนี้สูตรเหยื่อหอมนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหน เวลาดักนะครับ แกว่งอาหารนิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับ แกว่งอาหารให้มันกระจายครับดักเสร็จก็ เอาหญ้ามาปิดไว้นิดนึงครับ ปิดหญ้าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานกันนะครับ ว่าจะได้สักประมาณไหน ติดตามนะครับ อันนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวสัก4 โมงครับ ค่อยมาดูกันนะครับ ติดตามครับผมนั่งตกปลาเล่นๆนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูที่ดักกุ้งกันนะครับ นี่คือผลงานที่ผมได้นะครับ นี่ครับ ปลาตะเพียน4 ตัวครับ แล้วก็ปลาหมอตัวหนึ่ง ก่อนที่ว่าเราจะไปดูที่ดักกุ้งกัน ก็นั่ง กินน้ำลำไยครับ กินน้ำลำไยครับ <laughs> โอเคครับผม เหยื่อนี้ใช้ตกปลาได้ด้วยนะครับ ติดตามนะครับ เมื่อกี้นั่งจิบน้ำลำไยกับนั่งตกปลาได้ปลาตะเพียน4 ตัวนะครับ ปลาหมอตัวหนึ่งนะครับ12 อันนะครับ ผมลืมบอกเดี๋ยวเรามาดูผลงานอันแรกกันนะครับ ติดตามนะครับ ฝนตกครับเมื่อกี้ฝนตก อันนี้ข้าวเต็มเลยครับ เห็นไหมครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับ เห็นไหมครับ กุ้งก็เข้าเยอะนะครับ ดูครับ นี่คือผลงานอันแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ติดตามครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ จากน้ำตื้นนะครับ อันนี้กุ้งเข้าเต็มเลยครับ ดูครับ กุ้งนะครับ กุ้ง อันนี้กุ้งครับ ปลาซิวเข้าไม่เยอะครับ แต่กุ้งเข้า โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ปลาซิวเข้าเต็มเลยครับ ดูครับ <laughs> รอบนี้ดักปลาซิวนะครับ ดักกุ้งด้วยครับ กุ้งก็เข้าเยอะครับ ดูครับทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับ เยอะไหมครับ อุดหนุนกันได้นะครับ สูตรยาหอมนะครับ ครั้งที่แล้วสูตรยาหมักนะครับ ก็เข้าดีครับ รอบนี้ก็เข้าดีครับ ติดตามครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ดักปลาซิวนะครับ ลองดูนะครับ ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งครับ ดูครับ เยี่ยม ดูครับ ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งนะครับเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ดูปลาซิวเข้าวันนี้ครับ ผมไม่มีพูดเล่น ผมไม่มีพูดเล่น <laughs> ดูครับ เยอะมาก ติดลูกปลาช่อนตัวเล็กตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมปล่อยก่อน ปลา หายครับ ปลาช่อนตัวเล็กครับ ปล่อยก่อน ดูครับ เยอะไหมครับ เยอะมากครับ ปลาซิวนะครับปลาซิว ดูครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ ดูครับ ดูกุ้งกับปลาซิวเข้าครับ เยอะไหมครับ <laughs> เยอะมากครับ ผมบอกให้เลยว่า สูตรยาหอมนะครับ สูตรยาหอมสั่งกันได้นะครับ หรือว่าจะทำเองก็ได้นะครับ เยี่ยมครับเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ ดูครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับ ดูครับ กุ้งก็เข้าเยอะนะครับ <laughs> ปลาซิวก็เข้าเยอะครับ เห็นไหมครับ สูตรยาหอมครับ เข้าดีไหมครับ ติดตามนะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ดักไว้ปากท่อเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูครับ <laughs> ดักปากท่อเลยครับ อยากรู้ครับว่ามีปลา มีกุ้งหรือเปล่า ฝนตกครับ ดูกุ้งเข้าครับ ดูครับ ดูครับ <laughs> เยอะมากครับ ปลาสลิดตัวเบ้อเริ่มครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้หอบเลยครับ <laughs> ติดตามครับผม เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ ดูอันนี้เข้านะครับ <laughs> อันนี้เข้า ดูครับ <laughs> เยอะไหมครับ <laughs> ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับ ดูครับ เยอะมาก เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ดูครับ เป็นครึ่งกิโลนะครับ <laughs> เข้าเยอะมากครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาครับผม อุดหนุนกันได้นะครับ หรือว่าจะทำเองก็ได้ครับ แล้วแต่ ถ้าอุดหนุนก็อุดหนุนผ่าน ช่องผมนะครับ หรือว่าสั่งผ่านเพจผมก็ได้ หากินถิ่นบ้านเราครับ Sky Fishing ตอนนี้จัดโปรอยู่นะครับ 1-4 ห่อ ค่าส่งแค่ 45 บาท 5 ห่อขึ้นไปนะครับ ฟรีค่าจัดส่งนะครับ อุดหนุนกันได้นะครับ ติดตามครับผม เยอะไหมครับ กุ้งนะครับ กุ้ง <laughs> ติดตามครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ทั้งกุ้งทั้งปลานะครับ เยอะมากครับ ดูครับ <laughs> เข้าเยอะครับ กุ้งก็เข้าเยอะปลาซิวก็เข้าเยอะครับ ดูครับ เยอะไหมครับ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้เข้าจนที่ดักหักเลยครับนี่เข้าจนที่ดักหักเลยครับ เข้าจนที่ดักหักเลยนะครับคิดดู เยอะไหมครับ แทนตะละลัน นี่ครับดูครับเยอะไหม <laughs> เยอะมากนะครับปลาซิวก็เข้าเยอะกุ้งก็เข้าเยอะ ดูครับ เข้าเยอะไหมครับ ปลาซิวด้วยกุ้งด้วยนะครับเข้าจนที่ดักหักเลยครับ หรือว่าผมยกหักเองครับไม่แน่ใจ <laughs> มันนานแล้วด้วยแหละครับ ดูครับ <laughs> นี่ครับปลากระดีก็ ขาดแล้วครับ แข็งแรงนะครับปลากระดีที่นี่ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันนะครับเข้าเยอะมากครับวันนี้ สูตรเหยื่อหอมนะครับ เยี่ยม เดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายกันนะครับอันนั้นไม่ใช่ที่ดักผมนะครับของเขานะครับเขาดักลืมไว้ครับ อันนี้ได้เป็นกุ้งนะครับ กุ้งเข้าเยอะเลยแหละครับดูครับ เยอะไหมครับ กุ้งนะครับ กุ้งล้วนๆดูครับ กุ้งล้วนๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมกันนะครับว่าวันนี้ผมได้ประมาณไหนนะเยอะครับวันนี้ประมาณ ผมว่าเกือบ3 กิโลครับ เข้าเยอะไหมครับ เข้าดีนะครับสูตรยาหอมสูตรยาหมักก็เข้าดีครับ ลองเอาไปทำดูหรือว่าลองอุดหนุนในเพจผมก็ได้หรือว่าผ่าน Shopee ผ่าน Lazada ก็ได้ครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับ สูตรเหยื่อหอมครับ ติดตามนะครับ เยี่ยม อันนี้ก็คือผลงานที่ได้ทั้งหมดของวันนี้นะครับ ดูครับเยอะไหมครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับ ผมบอกให้เลยว่าเยอะมากครับ ประมาณสัก3 กิโลได้มั้งครับ เยอะมากครับ โอเคครับผม เป็นไงบ้างครับ สูตรเหยื่อหอมนะครับ ถ้าใครจะลองทำดูก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะช่วยอุดหนุนผมก็ได้นะครับ ผมบอกให้เลยว่าเหยื่อนี้เข้าดีมากครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ไม่ใช่ว่าเหยื่อธรรมดานะครับ <laughs> โอเคครับผม ช่องทางในการสั่งซื้อถ้าใครจะช่วยอุดหนุนผมนะครับ ผมบอกให้เลยว่าเหยื่อนี้ถ้ามีตัวที่ไหนรับรองได้ชัวร์ 100% ครับ ไม่ต้องกลัวครับ ผมมาลองให้ดูแล้วนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เข้าดีไหมครับ ผมมาลองให้ดูนะครับ ไม่ใช่ว่าผม ทำแบบเล่นๆไม่ใช่ครับ ผมมาลองให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันเข้าดีจริง ๆ ครับ โอเคครับผม ช่องทางในการสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งผ่านเพจผมนะครับ หากินถิ่นบ้านเรานะครับ Sky Fishing ตอนนี้ผมจัดโปรอยู่นะครับ 1-4 ห่อ ค่าส่งแค่ 45 บาทนะครับ 5 ห่อขึ้นไปนี่ฟรีค่าส่งนะครับ ไม่มีค่าส่งนะครับ คุ้มแม่ครับ ผมบอกให้เลยผมจัดโปรโมชั่นให้ด้วย 1ห่อสามารถดักได้ 8-10 อันนะครับ แล้วก็ช่องทางในการสั่งซื้ออีก 2 ช่องทางนะครับ ก็คือสั่งผ่าน Shopee เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับห่อละ 50 บาทเหมือนกัน แต่ว่าค่าขนส่งก็คือตามเงื่อนไขของตัว Shopee เขาที่เขาทำไว้ครับ ตามระบบของเขา อันนั้นผมไม่แน่ใจครับ สามารถสั่งได้เหมือนกัน เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ผ่าน Shopee หรือว่าผ่าน Lazada ครับเหมือนกันครับเหยื่อดักกุ้งฝอย แต่ว่าชื่อของตัวอาหารผมก็คือเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพห่อละ 50 บาทเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ผมมาลองให้ดูแล้วนะครับ ว่าเหยื่อนี้มันใช้ได้จริงครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไป ผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนครับทำอาหารเป็นเมนูอะไรนะครับ ทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับ ผมทำคลิปนี้มีสาระครับ แล้วก็ทุกๆท่านสามารถเอาไปประกอบเป็นอาชีพได้ ติดตามกันเยอะๆนะครับติดตามครับผมเกือบลืมปลาครับเมื่อกี้ที่ตกได้ครับ นี่ครับ ปลานี่ไซส์ใหญ่มากนะครับ ไม่ได้ไซส์เล็กนะครับ ประมาณเกือบ4 นิ้วนะครับ เป็นไงบ้างครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ เกือบลืมครับเกือบลืมโอเคครับผม